สวัสดีค่ะพบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้เฟื่องก็จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูนึ่งปลานะคะ เมื่อวานนี้เฟื่องไปซื้อปลาจีนที่อุทุมพรพิสัยนะคะ เดินเข้าตลาดแป๊บนึงค่ะ ไปหาอาหารตอนเช้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำด้วยกันนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นปลาจีนนะคะ อันนี้แม่ก็หมักไว้คืนหนึ่งแล้วนะคะ ซื้อมาเมื่อวานตอนบ่ายๆค่ะนะคะ จะเป็นผักนะคะ นี่ผักขมแล้วก็เก็บเอาจากข้างบ้านนะคะ มีน้ำเต้านะคะ บวบแล้วก็ถั่วค่ะ นี่เป็นสวนจากพ่อนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น กระดิ่งค่ะ หรือบวบงูนะคะ นี่ ปลานึ่งใส่ผักรวมนี้เลยนะคะ ก็จะใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะฟูขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เอาปลา นะคะ มาวางไว้อย่างนี้ค่ะ เอาปลาลงไปก่อนนะคะ ค่ะ นี่ พอใส่ปลาลงไปแล้ว แล้วก็เอาผัก ลงไป นี่ผักโขม สลับกันนะคะ แล้วก็เอาถั่ววาง คนละมุมแบบนี้ นี่นะคะผัก เตรียมนึ่งค่ะ ปิดฝา ปิดฝาไว้ นี่เฟื่องก็จะนึ่งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ พริกหอมกระเทียมนะคะ นี่เฟื่องคั่วไว้ก่อนหน้าที่จะนึ่งปลานะคะ โดยระหว่างที่เรานึ่งปลาอยู่นะคะ เราก็มาโขลกน้ำพริกรอค่ะ นะคะ นี่ก็เอาลงครกเลย โขลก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 ไปเรื่อยๆค่ะ เอาละเอียดแค่ไหนก็ตามใจชอบเราเลยนะคะ จะโขลกละเอียดหรือหยาบๆก็ได้ค่ะ ตามชอบ แล้วเรามาปรุงเครื่องกันอีกทีนะคะ นี่เริ่มละเอียดแล้วนะคะ ของเฟื่องก็จะโขลกละเอียดประมาณนี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยน้อย เราก็จะปรุงเครื่องด้วยน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลา ประมาณ1ช้อนนะคะ กะเอานะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็บีบมะนาว เปรี้ยวเค็ม ตามใจเลยนะคะ นี่จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ แจ่วพริกดิบ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอปลานึ่งสุกนะคะ ก็มากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ ตอนนี้เฟื่องก็นึ่งไว้ 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะ โอ้ สีเขียวน่ากินมากเลยค่ะ นี่ก็ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดแก๊สค่ะ ปลาจีนนึ่งผักของเฟื่องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผักจัดเต็มนะคะ ชอบผักไหนหรือว่ามีผักไหนก็ นึ่งไปกับปลานะคะ เมนูตอนเช้าๆค่ะ หรือจะเป็นเมนูเย็นก็ได้นะคะ กินผักมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ นี่ค่ะ ทานกับน้ำพริกค่ะ เข้ากันมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าสนใจลองทำทานดูนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ